โอ้โห ตกใจเสียงฮอ เราอยู่ในเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดนะครับ สำรวจเมือง ยิงซอมบี้ ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับ เนี่ยเราอยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะ เจสเตอร์ เดวิด โอเค ก็จะพูดถึงภารกิจนะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับ Dead City นะครับ เมืองตายห่า ก็คือเมืองที่มีแต่ซอมบี้นะครับ ทุกคนหวาดผวา นี่คนยังโอเค นึกว่ารอดนะครับ ตัวเกมไม่สามารถกดข้ามได้นะ ดูฉากในเรื่องให้จบนะครับ พอกำลังจะลงจอดละ เตรียมพร้อมนะครับ อาวุธพร้อม มีกระโดดแล้วก็กระสุนมี 120 นัด แม็กละ 30 ยิงออโต้ไหม หรือว่าเรากดยิงเอง อ๋อ เขาให้เราตามมาคัสนะครับ อ๋อ มาคัสไปไหนแล้วเนี่ย นู่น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 ตัวเกมก็จะเป็นยิงออโต้นะครับ รูทของซอมบี้อะไรไม่ได้ใช่ไหม มีนู่น มีนู่นอีกตัวหนึ่ง รีโหลดกระสุน ไปกันต่อนะครับ คุยกับมาคัส อ่ะ แล้วเจสเตอร์ไม่ลงมาด้วยเหรอ คนนี้ใส่เกราะ อ๋อ ยิงขาใช่ไหม ถ้ายิงขาเนี่ยมันจะล้มนะครับ มันจะคลาน แล้วก็มีกระสุนให้เราเก็บ จากนั้นคุยกับมาคัสต่อ ตามมาคัสไป ตาม ไม่ใช่นำ คุยกับผู้รอดชีวิต หาของที่ ตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว น้ำใช่ไหมเขาจะเอาน้ำ ตามหามาคัส อันข้างบนนี่คืออะไรอ๋อสามารถเลือกอาวุธได้นะ ศพพวกนี้มันคงไม่ลุกมาเดินได้หรอกใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราจะมุดไปที่เมืองนะครับ แสดงว่ามันหลุดออกไปที่เมืองกันหมดละไอ้พวกซอมบี้นะครับ เจอมาคัสนั่ง อยู่คงไม่โดนกัดอะไรใช่ไหม เอาโดนนะครับเรียบร้อย จะแบกมาคัสกลับเหรอ เอามานั่งรถเข็น ได้กระสุนปืนพกแล้วก็ทำไง โอเครับภารกิจที่มาคัสนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไป ไอ้พวกนี้มี อันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่ามีสารเหมือนสารพิษกัมมันตรังสีอะไรแบบเนี้ย ดูแล้วนะครับน่าจะเกิดจาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่แหละ มีแค่ปืนพก โอเคเดี๋ยวเราต้องไป จัดการกับระบบไฟ เมื่อกี้ได้ปืนอันนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเหมือนตัวเกมมันจะไม่ได้บอกจุดนะให้เราหาเองใช่ไหม นี่ สับสวิกนะครับ3จุด เหมือนในพวกนี้มันจะไม่โจมตีเราก่อนนะ ถ้าเราไม่ไปอันนี้มันนะ ไม่ไปยิงอะไรมัน สมมติว่าถ้าเราตาย มันจะไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าอะไรยังไง Mission Fail นะครับอ๋อกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่มาคัสเนาะรับภารกิจใหม่นะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ